คุมผ้ากันแล้วครับ สวัสดีครับอยู่กับเจ้าน้ำเงินครับ วันนี้เราอยู่ที่ไพบึงครับ มาใส่ไม้สับวันนี้น่าจะลง แหลมนะครับ กำลังสับเลยครับสับสดๆ ขอบคุณ บริษัท ที สิบ ทรานสปอร์ตครับที่ เรียกใช้ เจ้าน้ำเงินโอ้ ดู <laughs> อะไรดิ โอ้ อะไรอย่างนี้ หักแล้วครับ โอ้จะได้ถอดเก็บแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปหาร้าน หักแล้ว <laughs> ตัวแม่โอ้ไอ เรากันมาครับ เดี๋ยวคืองานเสร็จไปหาที่เชื่อมครับถ้าหาไม่ได้ก็น่าจะถอดเก็บไว้ก่อน นะครับแล้วก็ สับสดๆกันเลยครับ สับสดๆขึ้นสดๆ ก็กำลังได้น้ำหนักเลยครับใส่จะไม่นูนเยอะครับดูคันที่เขาใส่เสร็จนะครับ พอดีครับ ได้น้ำหนัก แมคโครแอร์เสียเหมือนกันนะ <laughs> ขึ้นสวยครับที่นี่ครับขึ้นแล้วก็กด เก็บขอบเก็บอะไรให้อย่างสวยแล้วครับ คุมง่ายเคลียร์เวลาได้น้ำหนักแล้วเรามาเราไปเที่ยวน้ำหนักมา ตัวแม่เต็มแล้วครับ ก็จะไม่นูนเยอะครับตัวแม่ น้ำหนักก็จะได้อยู่ครับได้น้ำหนักจะไม่สูงเยอะ ตอนนี้ตัวลูกกำลังใส่นะ ที่นี่เขาจะขึ้นให้สวยเราจะกดขอบให้นะครับ กดขอบให้ไม้ก็จะเวลาวิ่งไม้จะไม่ค่อยร่วงครับแค่ว่า อาศัยแล้ว มันก็ปกติของวิ่งไม้สับครับต้องจอดบ่อยนะครับ เวลาเราจอดพักรถนี่ต้องดึงดึงผ้าใบครับช่วงท้ายเนี่ย ช่วงท้ายที่ว่านูนๆเนี่ยตัวลูกจะนูนนะครับ เราต้องดึง ดึงไม้ไอ้ดึงผ้าใบบ่อยๆฮะ แต่อยู่ที่นี่ก็ไม้สับใหม่ๆมันจะได้น้ำหนักครับ ไม้สับสดๆสวยๆเนี่ยมันจะได้น้ำหนักมันจะไม่ค่อยนูนเยอะครับ นี่เขาก็จะกดให้ครับกดเก็บขอบเก็บตรงกลางเงี้ย เวลาเรามาคุมผ้ามันจะได้ไม่เขี่ยออกเยอะนะครับ นี่อันนี้ก็รถรถบริษัทเขาเลยรอ นี่จะเป็นไม้เชื้อเพลิงครับรถบริษัทวิ่ง เรารถล่วงก็จะเป็นไม้ชิป พี สิบ ทรานสปอร์ตส่งเข้ามาครับส่งเข้าประกวด นี่เขาจะกดให้เลยฮะดูว่า สวยๆเลย นี่ กดซ้ายขวากลางนะครับ นี่เวลาคุมผ้าก็คุมง่ายครับดูสวยด้วย ไม้จะไม่ค่อยร่วงครับเพราะว่าไม้มีน้ำหนัก ถ้าไม้เบานี่จะร่วงเยอะครับอันนี้ก็ขึ้นเสร็จแล้วครับรถบริษัทเขานะฮะ นี่ก็ นี่ก็น่าจะเป็น ทีมงาน พี สิบ เหมือนกันฮะ วิ่งร่วมกันครับ กำลังคุมผ้าใบอันนั้นได้น้ำหนักแล้วเทียบเสร็จแล้วครับคุมผ้าใบก็จะออกเดินทางกัน น่าจะไล่กันไปเลยแหละครับ สี่ห้าคันครับเจ้าน้ำเงินก็ตามกันไปแต่ว่าต้องจะไปหาร้านทำไอ้เชื่อมราวกันหมาก่อนครับหลุดแล้วเนี่ย แตกเลยครับ ดูว่าหลุดเลย โอ้ดีวิ่งไปไม่ร่วงครับ ที่แรกมันก็หลุดข้างนี่แหละ มันแตกแค่ตัวนี้นะครับ ตัวข้างไปมาเนี่ย แตกตัวนี้ด้วยข้างหน้า เหลือแค่จุดนี้ครับที่ยึดอยู่เดี๋ยวมันจะถอดน็อตสองตัวนี้แล้วก็เก็บไว้ก่อน กลัววิ่งไปแล้วมันร่วงครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเอียวลั่นทุ่งด้วยนะครับ ก็เจอกันก็ทักทายได้นะครับ ลั่นทุ่งแน่นอน นี่ครับ